เดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ จากแรงบันดาลใจสู่การลงมือทำกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านเส้นเขตแดนแห่งความกลัวตนเองจนเกิดเป็นไร่แสนดีเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เปิดต้อนรับให้ผู้คนมากมายได้เข้ามาเรียนรู้ตอนนี้คุณบรรจงจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้การปลูกไผ่และการทำน้ำไผ่จะเป็นอย่างไรไปพบกับคุณบรรจงได้เลยครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไร่แสนดีเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เราก็ปลูกอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ตอนนี้ที่เด่นจริงๆก็คือตัวตัวนี้นะครับคือไผ่ ที่นี่เราปลูกอยู่สองสายพันธุ์ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับหรือว่าไผ่กิมซุ่ง เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าจากตรงนี้ ได้เยอะมากเลยเราสร้างประโยชน์จากไผ่ตัวนี้ได้เยอะจริงๆนะฮะไผ่ตัวนี้นะครับ ปลูกง่ายนะฮะเนี่ยปลูกง่ายทนแล้งนะครับผมนี่อยู่ในสภาพดินที่แบบดินทรายล้วนๆเลยนะแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาตัวนี้มาปรับนะครับ แต่ก่อนเนี่ยหญ้าเต็มหมดเลยนะพอเอาไผ่มาปลูกไม่มีแม้แต่เส้นเดียวเลยครับนี่ถือว่าสุดยอดของไผ่นะครับปลูกง่าย โตเร็วให้ผลผลิตไว แค่ประมาณปีครึ่งฮะสามารถตัดหน่อได้แล้ว แต่ด้วยความคิดของผมนะผมมองว่าการปลูกไผ่เนี่ยเราจะมาเอาเฉพาะผลผลิตคือขายหน่ออย่างเดียวคงไม่ใช่นะครับเราก็พยายามศึกษาหาความรู้นะครับ เนี่ย นอกจากจะให้หน่อแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำกิ่งพันธุ์นะครับไอ้ตาที่เกิดขึ้นมาแต่ละป้องแต่ละป้องนี่คือรายได้ของเราพอแตกกิ่งออกมาเราก็ไปทำกิ่งพันธุ์ส่วนการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากนะครับอันนี้เราปล่อยตามธรรมชาติของเราเลยนะครับ คือ เราทำสวนแบบอินทรีย์นะครับกอไผ่อย่างนี้ยังเป็นที่อยู่ของอึ่งด้วยเรายังมีใบนะครับเห็นไหมนะ ใบไผ่ที่ร่วงลงมาเนี่ยครับก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับเราเราก็ใช้ในการ คุมดินนะคุมดินรากไผ่เขาขยายไปประมาณห้าเมตร หญ้าเกิดไม่ได้ครับ นะ ทุกครั้งที่เรา เดินเข้าชมสวนไผ่เนี่ยผมบอกเลยนะนี่เป็นความสุขจริงๆนะผิวพรรณดีเพราะว่าตัวน้ำไผ่เราเนี่ยแหละที่หล่นลงมาที่เราหยดมาแต่ในเนี่ยทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ เวลาที่เรา พูดตรงๆนะ อากาศร้อนเข้ามาสวนไผ่ก็เย็น อากาศเย็นเข้ามาในสวนไผ่ก็อุ่นนะได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งธรรมชาติเป็นที่อยู่ของอึ่งนะผมได้ปุ๋ยนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่ได้ ปุ๋ยของไร่แสนดีคือหล่นมาจากฟากฟ้าปลูกไผ่เราสามารถได้ปุ๋ยจากใบไผ่ผมก็นำไปหมัก นะเอามาทีนี้ได้ปุ๋ยหมักจากใบไผ่เราก็มาปลูกผัก สามารถขยายต่อไปอีกเยอะแยะหลายอย่างเลย นะครับ ส่วนลำนะครับถ้าเห็นบอกว่าเอ้ยลำแก่ๆเนี่ยจะไปทำอะไรต่อผมสามารถต่อยอด เอาไปทำเป็นเผาถ่านไบโอชาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้อีก เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์ของไผ่ประโยชน์มากมายมหาศาล นะ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรามีอยู่ก็คือไผ่เลี้ยงสีทองอันนั้นไว้สำหรับทานหน่อ นะอันนี้ก็คือหลักๆเลยพืชที่เป็นตัวเด่นของไร่แสนดีที่สามารถต่อยอดเป็นทั้งแหล่งอาหาร เป็นทั้งเพื่อสุขภาพ เป็นทั้ง อะไรความสวยความงาม อยู่ในนี่เบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างอยู่ที่ไผ่จบที่ไผ่เลยครับ ครับเราจะมา มาทำน้ำไผ่กันนะครับซึ่งไร่แสนดีเราก็ทำเรื่องของน้ำไผ่มาตลอดจนกระทั่งเข้าสู่งานวิจัยเรียบร้อยแล้วมีรูปเล่มเรียบร้อยด้วยด้วยครับ สามารถที่จะตอบคำถามได้เลยว่าในน้ำไผ่นี้เป็นอย่างไร วิธีแรกนะครับเราก็มา มาดูใบนะครับดูดูกิ่งว่าเราจะทำน้ำไผ่เนี่ยเราจะเลือกกิ่งแบบไหนเราต้องไปตอนกลางคืนนะ ประมาณทักสามสี่ทุ่มนะครับพอมาปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ากิ่งไหนที่มีน้ำเนี่ยเขาจะมีลูกลูกน้ำนะครับขอดอยู่ตรงปลายไผ่บริเวณนี้คือน้ำเขาจะซึมออกจาก ข้างๆใบไผ่แล้วก็จะไหลรวมกันมาอยู่ตรงบริเวณปลายสุด เป็นลูกน้ำนะครับเวลาเราส่องไปไฟไปปั๊บเห็นเนี่ย โอ้แน่นอนเลยกิ่งนี้มีน้ำแน่นอนนะเมื่อเรารู้ว่ากิ่งมีน้ำแน่นอนเราก็ตัด ตัดกิ่งบริเวณตามข้อนะครับคือผมจะไม่ใช้วิธีการเจาะผมจะใช้วิธีการตัดกิ่งน้ำไผ่รสชาติถ้าเป็นกิ่งแก่น้ำจะหอม ถ้าเป็นกิ่งอ่อนน้ำจะเปรี้ยว วิธีการง่ายๆครับ อ่ะเราก็ เนี่ยครับเมื่อเมื่อเราเลือกกิ่งนี้นะครับเราก็ใช้ผ้าทำความสะอาดก่อนนะทำความสะอาด พอทำความสะอาดเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้กรรไกรทุกอย่างก็ต้องทำความสะอาดให้หมดนะครับตัดประมาณนี้ฮะตัดตรงกลางนะครับระหว่างข้อตัดตรงกลางเลย อ่าพอตัดปั๊บ น้ำก็จะไหลออกบริเวณนี้นะครับ เนี่ยจะไหลออกมา ตามนี้เลยนะครับจะซึมออกมา เราก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับนะครับเอาครอบ นะแล้วก็ รัดอย่าให้น้ำที่ซึมออกมาไหลออกมาเด็ดขาดนะครับเราก็ต้องใช้เชือกฟางรัดรัดให้แน่นนะครับ รัดแบบนี้เลย จากนั้นก็ดึงถุงพลาสติกลง นะเพื่อที่จะให้น้ำไผ่เวลาเขาซึมออกมาเขาก็ไหลลงมาเก็บที่ถุง ประมาณสักหกโมงเช้าเรามาเก็บกันนะครับเมื่อน้ำไผ่เขาเป็นจากงานวิจัยของผมเนี่ยเขาเป็นด่าง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาช่วยในเรื่องของการขับไขมัน นะเขามีเรื่องของการขับขับไขมันแล้วนอกจากผมดื่มแล้วเนี่ยครับ ผมใช้ล้างหน้า คือน้ำไผ่จะซึมเข้าไปในผิวหน้าเรานะทำผิวทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยครับ อ่อนนุ่มชุ่มชื่น ด้วยคุณสมบัติของงานวิจัยเขาบอกว่าควบคุมสารเมลานิน ทำให้เวลาเราล้างหน้าด้วยน้ำไผ่นะครับตื่นเช้ามานะครับดื่มสักครึ่งแก้วแล้วก็ล้างหน้าสักครึ่งแก้วเนี่ย น้ำไผ่จะซึมไปที่ผิวเราแล้วไปควบคุมสารเมลานินคือสารเม็ดสีครับเฮ้ยอย่าโผล่นะไอ้พวกหน้าดำหน้าค้ำพวกฝ้าพวกกะอย่าโผล่นะเขาจะเอาแต่ความกระจ่างใสออกมาความออร่าออกมา นิยามคนเปลี่ยนโลกในมุมมองของผมผมมองว่าก่อนที่จะไปเปลี่ยนโลก เราต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อน ผมมาที่นี่ ผมก็มาเพื่อที่จะเปลี่ยนโลก โลกของชุมชนของผมไง โลกที่นี่แต่ก่อนเต็มไปด้วยสารพิษเต็มไปด้วยสารเคมี เต็มไปด้วยเกษตรเชิงเดี่ยวเพราะว่าที่นี่ขาดแหล่งน้ำเขาก็ต้องไปปลูกพืชเชิงเดี่ยว ผมมาที่นี่เพื่อที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรให้เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นแบบผสมผสาน ให้มีความหลากหลายให้เขามีอยู่มีกินพอเขามีอยู่มีกินมีอาชีพมีรายได้มีความสุข ต่อไปก็คือช่วยลดต้นทุนให้เขาคือลดละเลิกการใช้สารพิษสารเคมี ปลูกพืชแบบผสมผสานขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นพอเราปรับเปลี่ยนวิธีการคิดแล้วนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยน เห็นไหมครับจากที่เคยใช้สารพิษ ดินแดนของพวกเราณโซนบริเวณนี้กลับกลายเป็นอินทรีย์ทั้งหมดขึ้นมาเลย จากที่ไม่มีเคยต้นไม้สีเขียวไม่มีแหล่งอาหารไม่มีอย่างอื่นเลยคือมีแต่อ้อยกับมันเนี่ยปรากฏว่ามีความหลากหลายเกิดขึ้นในพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมีแหล่งน้ำบาดาล ที่ทำให้ไปสู่ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับมีอาชีพมีรายได้ทุกคนมีความสุข ต้นไม้สีเขียวเกิดขึ้นมากมายเห็นไหมครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโลกเราต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองหลายๆความคิดตัวเองจะหล่อหลอมพวกเรากลายเป็น โลกที่น่าอยู่ นี่คือ คนเปลี่ยนโลก
ภายใต้ความกลัวมักมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่รออยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าความกลัวที่เป็นเพียงมายาคติได้ เมื่อนั้นประตูแห่งความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ คุณผู้ชม กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ